สวัสดีครับผมช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับที่ อำเภอสตึกนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันว่างๆของคนจะเที่ยวนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็เลยมาเที่ยวชมบรรยากาศริมแม่น้ำมูลนะครับผม แล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้ชมนะครับว่า ริมแม่น้ำมูลบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมใกล้ๆกันเลยนะครับผม แม่น้ำมูลนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีการแข่งขันเรือยาวของทุกๆปีนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เขาก็จะเริ่มแข่งกันตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็น้ำเยอะมากๆเลยนะครับผมแม่น้ำมูลตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ น้ำเยอะแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีมาก แม่น้ำตรงนี้นะครับ แม่น้ำมูลคือเป็นแม่น้ำที่ใช้สำหรับหล่อเลี้ยงชาวบุรีรัมย์ชาวอำเภอสตึก หรือจังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นชาวอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่แข่งขันเรือยาวนะครับ ของทุกๆปี เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เดินเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ บริเวณใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ริมบริเวณ ตลิ่งนะครับ หรือริมบริเวณ ขอบแม่น้ำมูลนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ มานั่งเล่นมาทานอาหารหรือมากับครอบครัวนะครับผม แต่ถ้าใครที่มี ลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อันตรายจากน้ำนะครับ บางทีเด็กเขาก็จะไม่รู้นะครับว่า น้ำลึกหรือไม่ลึกนะครับผม พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็พามาชมบริเวณตรงสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับผม นี่นะครับ ฟากที่รถกำลังวิ่งไปนะครับ ก็จะข้ามไปที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์เส้นทางนี้ก็จะไปที่จังหวัด ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ดได้นะครับผม นี่ส่วนขากลับไปทางนี้ก็จะเป็นทางไปบุรีรัมย์นะครับผม บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผมทางนี้ นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ สดชื่นนะครับ บรรยากาศดีก็จะมีวัยรุ่นมีเด็กๆ มีครอบครัวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ คนจะเที่ยวก็มาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ศาลเจ้าพ่อวังกูดนะครับผม นี่เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เป็นศาลคู่ บ้านคู่เมืองของ ชาวอำเภอสตึกเลยนะครับผมศาลเจ้าพ่อวังกูดนี่นะครับผม สวยงามและงดงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ชมนะครับผมนี่สวยงามและงดงามมากๆเลยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับเส้นทางนี้ก็แวะมาพักผ่อนกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปคลิปอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขออภัยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับผม